สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะข่าวสารที่เรานำมาฝากกันนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวกิจกรรมในราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะมาดูกันที่การเข้าร่วมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสหรือว่า ไอ ที เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งราชมงคลพระนครของเราก็แน่นอนเลยนะคะผ่านฉลุยเลยอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสี่หก คะแนนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะโดยดร.ณพวรพล รัศดิวัชรบุญค่ะอธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะได้เปิดเผยค่ะว่าตามที่ราชมงคลพระนครของเราได้เข้าร่วมการตรวจการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือที่เรียกกันย่อๆนะคะว่า ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้การตรวจประเมินก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปชช.ค่ะได้มีการประกาศผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยราชมงคลพระนครค่ะจัดอยู่ในประเภทสถาบันอุดมศึกษาได้ผลคะแนนรวมอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสี่หก คะแนนและผ่านเกณฑ์การประเมินค่ะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งผลการประเมินอยู่ในลำดับที่ สามสิบสอง จาก แปดสิบเจ็ด หน่วยงานประเภทสถาบันอุดมศึกษาที่เข้ารับการประเมินค่ะและผลคะแนนก็เป็นอันดับที่สองในกลุ่มราชมงคลด้วยโดยผลการประเมินในแต่ละด้านนะคะก็จะประกอบไปด้วยการปฏิบัติหน้าที่ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดศูนย์เก้า การใช้งบประมาณร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ การใช้อำนาจร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์ การใช้ทรัพย์สินของราชการร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า การแก้ไขปัญหาการทุจริตร้อยละ เก้าสิบสามจุดสองสี่ คุณภาพการดำเนินงานร้อยละ แปดสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ประสิทธิภาพการทำงานสื่อสารร้อยละ แปดสิบสามจุดสามแปด การปรับปรุงการทำงานร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าสอง การเปิดเผยข้อมูลร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ และการป้องกันการทุจริตร้อยละร้อยเลยค่ะสำหรับปีนี้ค่ะราชมงคลพระนครได้คะแนนการประเมินนะคะอยู่ที่ เก้าสิบสอง จุดสี่หก คะแนนเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดเจ็ดสอง คะแนนจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบจุดเจ็ดสี่ คะแนน ซึ่งทางมหาวิทยาลัยของเราค่ะ ก็ได้มีการพัฒนามาตรฐานกระบวนการทำงาน การบริหารงานให้มีความชัดเจนมากขึ้น เป็นระบบค่ะ สามารถตรวจสอบแล้วก็ติดตามผลได้อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้เกิดความโปร่งใสในหน่วยงาน รวมถึงยกระดับคุณภาพในการให้บริการผู้มาติดต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของมหาวิทยาลัย ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลนะคะ ผ่านช่องทางที่หลากหลายได้มากขึ้น โดยการสร้างความตระหนักรู้นะคะ ให้กับบุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริต มุ่งผลสัมฤทธิ์ค่ะ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมอย่างสูงสุด แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ผลการประเมินดังกล่าว มหาวิทยาลัยก็จะมีการนำไปวางแผนปรับปรุงพัฒนาองค์กร ให้พัฒนายิ่งขึ้นต่อไปให้สมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็ครบถ้วนในทุกด้านทุกมิติ ตามพันธกิจในการบริหารจัดการอย่างมีธรรมาภิบาล พร้อมกับสร้างวัฒนธรรมองค์กรต้นแบบต่อไปค่ะ มาดูกันต่อที่พิธีมอบรางวัลนะคะ การแข่งขันแล้วก็ส่งมอบธงเจ้าภาพ การแข่งขันราชมงคลวิชาการวิศวกรรมระดับชาติครั้งที่ สิบห้า ค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติค่ะ อธิการบดีนะคะ ได้เป็นประธานในการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันในโครงการ การแข่งขันราชมงคลวิชาการวิศวกรรมระดับชาติครั้งที่ สิบห้า ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งทางราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะคะ เป็นทีมที่ทำคะแนนได้สูงสุด และได้รับถ้วยพระราชทานครั้งที่ สิบห้า ไปครอง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภฤกษ์ ชามงคลประดิษฐ์ค่ะ และผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ขึ้นรับถ้วยพระราชทาน จากนั้นรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติค่ะ พร้อมกับผู้บริหาร คณบดีคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล ได้ร่วมกันมอบธงเจ้าภาพการแข่งขันราชมงคลวิชาการวิศวกรรมระดับชาติครั้งที่ สิบหก ให้กับผู้บริหารคณะวิศวกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภูภูมิพ่วงเจริญชัย รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนคร เป็นผู้รับมอบธงเจ้าภาพในครั้งนี้ เพื่อที่จะมีการจัดการแข่งขันราชมงคลวิชาการวิศวกรรมระดับชาติครั้งที่ สิบหก ในปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ต่อไปนั่นเองค่ะ มาทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ มาดูกันที่การจัดกิจกรรมทางด้านของคหกรรมศาสตร์ค่ะ ได้ร่วมกับทางสปอว จัดโครงการ Rising Star Food Service เอส เอ็ม อี ค่ะ พัฒนาดาวรุ่งธุรกิจการบริการอาหารค่ะ สาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหารค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ ได้รับพิจารณางบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยมีเจตนารมณ์นะคะในการที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อย ให้ได้มีโอกาสในการพัฒนาความรู้และก็ทักษะ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย โดยได้มีการดำเนินการจัดโครงการ Rising Star Food Service เอส เอ็ม อี ค่ะ พัฒนาดาวรุ่งกิจการบริการอาหารขึ้นมา เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพทางด้านการประกอบธุรกิจการบริการอาหาร ให้กับผู้ประกอบการรายย่อย แล้วก็ยังจะเป็นการยกระดับให้กับผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ สามารถที่จะพัฒนาธุรกิจการบริการอาหารอย่างยั่งยืน โดยมีกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็จะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่รายย่อยจำนวน ห้าสิบห้า ท่านด้วยกัน กิจกรรมก็ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ กิจกรรมประกอบไปด้วยกิจกรรมแรกนะคะ เป็นการบรรยายในหัวข้อ วางแผนการเงินอย่างไรให้ธุรกิจปัง ได้รับเกียรติจากอาจารย์นิพนธ์แก่งโกมล รองคณบดีฝ่ายบริหารจากคณะบริหารธุรกิจเป็นวิทยากรค่ะ กิจกรรมที่สอง เป็นการเสวนาเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ เทรนด์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่การสร้างสรรค์อาหารสำหรับธุรกิจคาเฟ่โดยได้รับเกียรติจากคุณเสมอพรสังวาสี ในเครือบริษัทอมรินทร์ ปรินติ้งแอนด์พับลิชซิ่ง จำกัดมหาชน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณนนท์แดงสังวาน ให้เกียรติเป็นวิทยากรในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนภพโสตโยม คณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ พร้อมด้วยอาจารย์นะคะ แล้วก็นักศึกษาเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ